แม้ร่างกายจะฟื้นตัวจากอุบัติเหตุสุดระทึก แต่จิตใจของ Jeremy Renner เจ้าของบท hawkeye ก็ยังไม่พร้อมจะกลับไปบู๊แหลกเหมือนเดิม ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจในพอดแคสต์ Smartless ว่ายังไม่มีพลังรับบทท้าทายเพราะต้องโฟกัสกับการเยียวยาตัวเองทั้งกายและใจ แม้จะกลับมารับบทเดิมในซีรีส์ Mayor of Kingstown ได้ แต่บทหนักแบบเจฟฟรีย์ Dahmer ก็คงจะไม่ไหว ใครจะคิดว่าอุบัติเหตุรถไถหิมะทับเมื่อต้นปี 2023 จะส่งผลกระทบต่อจิตใจนักแสดงคนนี้อย่างมาก เรนเนอร์กล่าวว่าวันนั้นเขาพยายามช่วยหลานชายด้วยการใช้รถไถหิมะเคลียร์ทาง แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นซะก่อน รถไถหิมะนั้นถลายเขาจึงพยายามปีนขึ้นไปหยุดมัน แต่กลับพลาดท่าถูกรถไถหนักกว่า 6 ตันทับร่างจนบาดเจ็บสาหัสทำให้กระดูกหักกว่า 30 จุด และเกิดภาวะปอดแฟบ โชคดีที่เขาได้รับกำลังใจจากครอบครัว เพื่อนนักแสดงและแฟนๆทั่วโลก รวมไปถึงไอรอนแมนโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ที่โทรหาเขาให้กำลังใจด้วยมุกตลกทำให้เรนเนอร์นั้นมีแรงฮึดสู้จนกลับมาเดินได้อีกครั้งแม้ว่าร่างกายจะกลับมาทำงานได้เกือบปกติ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความเหนื่อยล้าถึงขนาดเผลอหลับคากล้องระหว่างถ่ายทำกันเลยทีเดียว